ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่ที่นึกถึงทวีปยุโรป พวกเขาจะนึกถึงจุดสุดยอดของความเจริญของสังคม เมืองที่สวยงาม พรมแดนที่สงบและความเจริญรุ่งเรือง อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับทวีปอื่นๆในโลก ยุโรปก็มีความยากจนเช่นกัน และนี่คือ 10 อันดับประเทศที่ยากจนที่สุดในทวีปยุโรป โดยพิจารณาจากรายได้มวลรวมประชาชาติต่อหัว ตัวเลขคำนวณจากข้อมูลที่จัดหาโดยธนาคารโลก อันดับที่ 10 บัลแกเรีย บัลแกเรียหรือชื่อทางการก็คือ สาธารณรัฐบัลแกเรีย เป็นประเทศในภูมิภาคยุโรปตะวันออก มีชายฝั่งบนทะเลดำไปทางตะวันออก บัลแกเรียอยู่ในอันดับที่ 10 ในการจัดอันดับในคลิปนี้ โดยมี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 11,350 ดอลลาร์ ในช่วงทศวรรษที่ 90 ประเทศสูญเสียตลาดหลักของโซเวียต เมื่อพยายามเปลี่ยนตัวเองไปสู่ระบบเศรษฐกิจประชาธิปไตยแบบตลาดเสรี อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุด กลับมีแต่จะทำให้เศรษฐกิจของพวกเขาแย่ลงไปอีก วิกฤตการเงินโลกในปี 2551 ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเช่นกัน จากข้อมูลของสำนักงานสถิติยุโรป ประชากรมากกว่า 22% มีความเสี่ยงต่อความยากจน และมากกว่า 530,000 คนอาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน น้อยกว่า 185 ยูโรต่อเดือน ข่าวดีก็คืออัตราการว่างงานของพวกเขาลดลงจาก 4.9% เป็น 4.7% ในปี 2565 อันดับที่ 9 เซอร์เบีย เซอร์เบียหรือชื่อทางการว่าสาธารณรัฐเซอร์เบีย เป็นประเทศสาธารณรัฐตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป ปัจจุบันเซอร์เบียอยู่ในอันดับที่ 9 โดยมี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 7,250 ดอลลาร์ ในขณะที่ประเทศมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีในช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 สิ่งต่างๆเริ่มลดลงในปี 2009 เนื่องจากวิกฤตการเงินโลก ประการหนึ่งมันทำให้หนี้ต่างประเทศของประเทศเพิ่มขึ้นเป็น64%ของ GDP ไม่เพียงเท่านั้น เซอร์เบียยังมีแนวโน้มที่จะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่น แผ่นดินไหวและน้ำท่วม ซึ่งทั้งสองอย่างนี้อาจส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมาก การขยายตัวของกลุ่มอาชญากรที่ก่ออาชญากรรม ก็มีส่วนทำให้เกิดปัญหาเช่นกัน จากการสำรวจล่าสุดประมาณ 1 ใน 4 ของประชากร ต่ำกว่า 1.8 ล้านคนมีความเสี่ยงต่อความยากจน อันดับที่ 8 มอนเตเนโกร มอนเตเนโกรเป็นประเทศเอกราชซึ่งตั้งอยู่ในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ มอนเตเนโกรมีระบบเศรษฐกิจขนาดเล็ก ซึ่งพกพาเงินทุนไหลเข้าจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก พวกเขายังมีการส่งออกน้อยที่สุด ซึ่งมีส่วนทำให้เกิดการขาดดุลการค้าเชิงโครงสร้าง ยิ่งไปกว่านั้นประชากรส่วนใหญ่ประกอบด้วยผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ เป็นผลให้อัตราความยากจนสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศถึง 6 เท่า ในปี 2022 พวกเขามี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 7,684 ดอลลาร์ ซึ่งทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 8 ในรายการของเรา อัตราความยากจนของประเทศยังเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 11.3 ในปี 2010 เป็นร้อยละ 16.2 ในปี 2021 และจากการสำรวจพบว่าระหว่างร้อยละ 9 ถึง 33 ของประชากรอาศัยอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางทางเศรษฐกิจ อันดับที่ 7 เบลารุส เบลารุสมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเบลารุส เบลารุสเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในยุโรปตะวันออก และเช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ เบลารุสประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างหนัก หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 2534 ก่อนหน้านั้นเบลารุสเป็นหนึ่งในประเทศที่มีมาตรฐานการครองชีพสูงที่สุด ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเป็นเวลา 2 ปีระหว่างปี 2558 ถึงปี 2559 ยังส่งผลกระทบต่อระบบเบลารุสซึ่งไม่เสถียรอยู่แล้ว แม้ว่าจะมีการดำเนินการมากมายในช่วงทศวรรษครึ่งที่ผ่านมา แต่ประชากรมากกว่าร้อยละ 41 ยังคงมีชีวิตอยู่ภายใต้เส้นแบ่งความยากจนของประเทศ สาเหตุหลักมาจากรายได้ของแรงงานที่ลดลง ไม่ต้องพูดถึงว่าปัจจุบันมีคนว่างงานมากกว่า 196,000 คน อันดับที่ 6 บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา เป็นประเทศบนคาบสมุทรบอลข่านที่มีพรมแดนติดกับทะเลแอเดรียติก มักจะรู้จักในนามอย่างไม่เป็นทางการว่าบอสเนีย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนทางแยกระหว่างยุโรปใต้และยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง แต่มรดกของสงครามได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ พวกเขาไม่เพียงแต่มีอัตราความยากจนสูง ประมาณร้อยละ 18.6 หรือ 640,000 คน แต่คุณภาพของการคุ้มครองทางสังคม สาธารณสุข และการศึกษายังต่ำอีกด้วย อัตราการว่างงานสูงเช่นกัน ประมาณร้อยละ 16 ในปี 2564 โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนอายุระหว่าง 15-24 ปี สิ่งนี้ขับเคลื่อนด้วยภาวะเศรษฐกิจซบเซา การเลือกที่รักมักที่ชัง และการฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างกว้างขวาง จากที่กล่าวมา ตัวเลขมีแนวโน้มลดลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในปี 2022 พวกเขามี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 6,031 ดอลลาร์ ทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 6 ในรายการของเรา อันดับที่ 5 มาซิโดเนียเหนือ มาซิโดเนียเหนือ หรือนอร์ทมาซิโดเนีย มีชื่อทางการว่า สาธารณรัฐมาซิโดเนียเหนือ หรือสาธารณรัฐนอร์ทมาซิโดเนีย เป็นรัฐอิสระในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศนี้มักจะเรียกเฉยๆว่ามาซิโดเนีย มาซิโดเนียเหนือเป็นสาธารณรัฐที่ยากจนที่สุดของยูโกสลาเวีย ก่อนที่จะได้รับเอกราช ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประเทศได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอย่างมาก โดยการค้าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ90%ของ GDP ถึงกระนั้นก็ยังมีอัตราการว่างงานสูงถึง 16.5% ไม่เพียงแค่นั้น แต่คาดว่า30%ของประชากรอาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ซึ่งเป็นผลมาจากความตึงเครียดทางเชื้อชาติ และการเมืองของประเทศ การขาดแคลนวัสดุ รายได้ต่ำ และการว่างงานก็มีบทบาทเช่นกัน อันดับที่ 4 แอลเบเนีย แอลเบเนียหรือชื่อทางการคือ สาธารณรัฐแอลเบเนีย เป็นประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ แอลเบเนียเป็นประเทศเล็กๆ บนภูเขาที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรบอลข่าน แม้ว่าความยากจนจะลดลงอย่างมากในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญเนื่องจาก 1 ใน 10 ชีวิตที่อยู่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนไม่เพียงเท่านั้น ประชากรกว่าครึ่งยังเสี่ยงที่จะถูกกีดกันทางสังคม อัตราการว่างงานก็สูงเช่นกัน การแพร่ระบาดของโควิด-19 มีแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง โชคดีที่ประเทศนี้อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติเช่น เหล็ก น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และหินปูน ซึ่งช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างช้าๆ จากที่กล่าวมา GDP ต่อหัวยังต่ำกว่าหลายประเทศในสหภาพยุโรป อันดับที่ 3 โคโซโว โคโซโวเป็นอันดับ 3 ในรายการของเราโดยมี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 5,020 ดอลลาร์ หรือที่เรียกว่าสาธารณรัฐโคโซโว ประเทศนี้มีอัตราการว่างงานที่สูงมาก ซึ่งสูงกว่า30%ในปี 2020 ยิ่งไปกว่านั้น 1 ใน 3 ของประชากรประมาณ 550,000 คน อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจน สาเหตุหลักมาจากค่าแรงต่ำและการว่างงานสูง ความไม่มั่นคงทางการเมือง การคว่ำบาตร และสงครามก็มีส่วนทำให้เกิดปัญหาเช่นกัน ต้องบอกว่าเศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างมั่นคงนับตั้งแต่มีการประกาศเอกราชในปี 2551 อีกทั้งยังมีหนี้ภาครัฐที่ต่ำมาก ซึ่งอาจช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อันดับที่ 2 ยูเครน ยูเครนเป็นประเทศหนึ่งในยุโรปตะวันออก ยูเครนมี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 3,726 ดอลลาร์ ซึ่งทำให้เป็นประเทศที่ยากจนที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในยุโรป แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด แต่ก็เข้าสู่ภาวะถดถอยหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต สงครามล่าสุดกับรัสเซียไม่ได้ช่วยอะไรเช่นกัน ไม่เพียงส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตหลายพันคน แต่ยังทำให้เกิดการทำลายโครงสร้างพื้นฐาน ความสูญเสียมูลค่ามากมายมหาศาล ตลอดจนการพลัดถิ่นจำนวนมากในประเทศ นอกจากนี้ยังส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลกระทบต่อราคาพลังงาน และสินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญ โดยรวมแล้ว ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เศรษฐกิจของประเทศหดตัวลงถึง45% ตามข้อมูลของธนาคารโลก ก่อนเกิดสงคราม เศรษฐกิจของยูเครนเติบโตอย่างต่อเนื่องในอัตรา7% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาส อันดับที่ 1 มอนโดวา มอนโดวาหรือชื่อทางการคือสาธารณรัฐมอนโดวา เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในภูมิภาคยุโรปตะวันออก พวกเขายังเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในยุโรป โดยประสบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลังจากได้รับเอกราชในปี 1991 โดยมีสาเหตุหลักมาจากข้อจำกัดการค้า การคอร์รัปชันของรัฐบาล การลงทุนด้านการเกษตรที่จำกัดเนื่องจากขนาดฟาร์มที่เล็ก และผลผลิตอาหารต่ำ ภาคการเกษตรกรรม และระบบสังคมที่อ่อนแอ จากรายงานเมื่อเร็วๆนี้ ประชากรประมาณ10%ของประเทศ อาศัยอยู่ในความยากจนขั้นเด็ดขาด ในขณะที่28%อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนของประเทศ อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเช่นกัน จาก2.6% ในเดือนธันวาคม 2021 เป็น3.01% ในปี 2022 ยิ่งไปกว่านั้น30%ไม่ได้ลงทะเบียนในการฝึกอบรมอย่างเป็นทางการใดๆ